ธรรมะแปลว่าสภาพทรงผู้ปฏิบัติไว้ให้เป็นคนดีไม่ให้เป็นคนชั่ว <c oughs> และให้ตั้งอยู่ในที่ดีไม่ให้ตกไปในที่ชั่วมีทุกติอบายภูมิเป็นต้นนี่นะคํคำว่าธรรมะในที่นี้หมายเอาธรรมะที่เป็นกุศล ไม่ไม่ได้หมายเอาธรรมะที่เป็นฝ่ายอากุศลอย่าพึ่งเข้าใจธรรมธรรมชาติคือความดีเหล่านี้นะบุคคลต้องกระทำถ้าไม่กระทำก็ไม่เกิดไม่มีขึ้นพเพราะพระพุทธเจ้ายังได้ทรงตรัสด้วยว่าเจตนาหางพิกเวกัมมังวดามิ ดูก่อนไม่สูงไหนเราจะถาคดกล่าวว่าเจตนานั้นแหละเป็นตัวกรรมอันนี้เป็นคำกลางทีนี้เมื่อเราเจตนาชั่วมันก็เป็นกรรมชั่วไปอย่างนี้นะเมื่อมันเจตนาชั่วขึ้นมาแล้วมันก็ทำชั่วพูดชั่วไปก็เป็นกรรมชั่วถ้าว่าเราตั้งเจตนาดี หวังจะทำคุณงามความดีด้วยกายวาจาอย่างนี้มันก็เป็นกรรมดีไปท่านเรียกว่ากุศลกรรมเ<ม>ป็นอย่างนั้น <c oughs> ก็ทรงตัดได้ว่าเจตนาหัางพิขเวปาปังวรามิก็อันเดียวกันนั่นแหละหมายถึงเจตนาชั่วนั่นแหละเป็นบาป<ม>เจตนาดีเป็นบุญกุศลอย่างนี้ <c oughs> เจตนาแปลว่าความตั้งใจ นะตั้งใจว่าจะทำอย่างนั้นจะพูดอย่างนี้นี่นะคำว่าเจตนานั่นนะทีนี้เจตนาในที่นี้มันก็มีสิ่งที่ประกอบทำให้เกิดเป็นบาปทำให้เกิดเป็นบุญขึ้นมาได้เจตนาที่เป็นบาปนั้นมันต้องมีความโลภความโกรธความหลงสนับสนุน มันยังค่อยมีกําลังใจใช้กายทำชั่วใช้วาจาพูดชั่วเช่นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกล่าวมุสาวาทด,ดื่มสุราเมลยัยเครื่องดองของเมาของเสพติดให้โทษทุกชนิดอันบุคคลที่จะทำความชั่วเหล่านี้ได้นั้น ก็เพราะว่าจิตใจมันรู้อํำนาจแก่ความอยากความอยากมันเกินขอบเขตไปเช่นอย่างวุวคลนรับประทานอาหารไม่ไม่ได้ปรุงด้วยเนื้อสัตว์ไม่อร่อยอย่างนี้นะแล้วก็คิดวางแผนไปฆ่าสัตว์มาปรุงเป็นอาหารรับประทานอย่างนี้นะเนี่ยท่านเรียกว่าความโลภนะมันเป็นเหตุให้ได้ไปฆ่าสัตว์ถ้าหากว่ามันไม่โลภล่ะ ถือสันตุถีตามมีตามได้เอาหาได้โดยทางบริสุทธิ์ได้อย่างไรบริโภคอย่างนั้นนี่ไม่ถือว่าเป็นความโลภบบนี้นะเนี่ยว่าถือเป็นความพอดีถือเอาเลือกเอาแต่ทางที่ไม่เป็นโทษหาเาข้าของเงินทองอะไรอาหารการบริโภคได้ถ้าหาได้มาโดยทาง ไม่เป็นบาปเป็นโทษแล้วแม้ว่าจะได้อย่างเร็วอย่างไม่ดีก็ตามก็ทำความยินดีบริโภคใช้สอยสมบัติอันนั้นไปอันนี้นหะผู้ไม่โลภนะมันก็ไม่ได้ทำบาปมันก็ไม่ได้ไปยื้อแย่งไม่ไปช่อบไปโกงเอาสมบัติของผู้อื่นมาเป็นของตนนะเป็นอย่างนั้น แล้วมันก็ไม่ได้ไปล่วงเกินสามีหรือภรรยาของคนอื่นในทางประเวณีแล้วก็ไม่ได้ใช้วาจากโกหกพกลมหลอกลวงเอาสมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนด้วยวาจาอันปลิ้นปล้อนต่างๆมู่นี้เรียกว่าวาจาที่เป็นบาปเมือ่อบุคคลไม่โลภแล้วมันก็จะไม่ได้ใช้วาจาปลิ้นปร้อนดังดังกล่าวมานั้นนีเ่เป็นอย่างนั้น เมื่อบุคคลไม่โลภคือไม่รู้อำนาจแก่ความอยากแล้วอย่างนี้บุคคลผู้นั้นจะต้องใช้ปัญญาก่อนที่จะบริโภคสิ่งใดเช่นอย่างว่าของเสพติดให้โทษอย่างนี้นะถ้าจะว่ากันให้ละเอียดลงไปแล้วก็นับตั้งแต่บุหรี่นี่แหละเป็นต้นไปต่อจากบุหรี่ก็สุราเมลัยแล้วก็กัญชายาฟินเฮโรอิน หมูนี่มันมันสายเดียวกันลนะ้วนแต่ของเสพติดให้โทษทั้งนั้นเลยถ้าหากว่าบุคคลมาใช้ปัญญาพิจารณาดูแล้วว่าไอ้ของเหล่านี้เมื่อเราส่องเสพเข้าไปมันให้คุณหรือให้โทษนี่เมื่อมันรู้แจ้งโดยปัญญาแล้วว่าให้โทษไม่ได้ให้คุณอะไรเลยก็เมื่อมันให้โทษอย่างนี้ทําไมจะไปต้องการมันล่ะอ่ะ ถ้ายังไปต้องการของให้โทษอย่างนั้นอยู่ก็แสดงว่าผู้นั้นไม่รักชีวิตของตัวเองนะไปรักกิเลสตัณหานั่นมากกว่ารักตัวเองนี่โดยเหตุผลแล้วเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนอย่างเช่นในปฏิสังขายโยน,นะนะ,ะนั่นแหละ ที่เราสวดกันอยู่เกือบทุกวันทุกวันนะหมายความว่าเมื่อเราจะบริโภคปัจจัยทั้งสี่เนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนที่จะบริโภคใช้สอยพิจารณาซะก่อนว่าเราเราจะใช้สอยของเรานี่จะมีคุณหรือมีโทษเราจะบริโภคอาหารการของดื่มของบริโภคต่างๆหมดนี้นะมันมีคุณหรือมีโทษ บริโภคมากน้อยเพียงใดจึงพอดีอาหารอะไรมันแสลงต่อาธาตุขันมีไหมก็ต้องพิจารณาเสียก่อนเมื่อเห็นว่าอาหารอย่างนี้นี่มันแสลงกับโรคมันไม่ถูกถาธาตุแม้จะอยากอย่างไรก็ไม่ไม่รับประทานเพราะว่าเมื่อรับประทานลงไปแล้วมันก็จะไม่ได้รับความสบายทางร่างกาย โรคภ tamam, ัยก็กำเริบขึ้นอย่างนี้นี่แหละพระศาสดาทรงสอนให้พุทธบริษัททั้งหลายนั่นนะมีโยนิโสมนัสีการก่อนจะทำอะไรจะพูดอะไรต้องคิดต้องพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนอเราบริโภคอาหารนี่ก็เพื่อประทังชีวิตเป็นอยู่ไปชั่ววันหนึ่งคือหนึ่ง แล้วก็เพื่อเราจะได้ประกอบกุศลคุณงามความดีบำเพ็ญผู้เป็นนักบวชก็เรียกว่าเราจะบำเพ็ญสมณธรรมให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นในจิตใจของตนถ้าเป็นเครืงหัดเราก็ต้องรับประทานอาหารนี่ก็เพื่อให้มีกำลังเลี้ยวแรงแล้วก็จะได้ทำการทำงานหาทรัพย์สินเงินทอง เข้าของได้มาแล้วก็เลี้ยงตัวบ้างครอบครัวบ้างแล้วก็จำแนกแจก,กทานไปบ้างธนุบำรุงวัดวาศาสานาบ้างไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเราจะไปหาเข้าของเงินทองมาเพื่อสะสมไว้อวดคนโน้นอ้างคนนี้อย่างโน้นอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นพวกของเหล่านี้ไม่ควรที่จะเอาไปอวดใครหรอก ถ้าไปอวดเข้าโจรขโมยมันรู้เข้ามันก็จะมาแย่งชิงเอา <c oughs> นี่เมื่อเราผู้เป็นครหัตครองเรือนนะก่อนจะบริโภคสมบัติอะไรเราพิจารณาเสียก่อนเมื่อพิจารณาตั้งเป้าหมายไว้อย่างที่ว่านั่นแล้วได้สมบัต,ติต่างๆเหล่านั้นมาแล้วเราก็แบ่งสั้นปันส่วนทำประโยชน์ดังกล่าวมานั่น ให้มันเป็นไปด้วยดีให้สำเร็จประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและประโยชน์เบื้องหน้านี่เมื่อบุคคลมาใช้โยนิโสมนสีการกำหนดพิจารณาอย่างนี้แล้วการดำรงชีวิตมันก็ต้องเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็ปราศจากโทษมีแต่คุณมีแต่ประโยชน์ชื่อว่าเป็นผู้ทำชีวิตไม่ให้เป็นหมัน ชีวิตอันนี้เมื่อเรา,าใช้ทำในสิ่งที่ให้มันเกิดเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นมันก็เป็นการพอกพูนบุญกุศลให้มากขึ้นโดยลำดับให้คิดเสียว่าเราเกิดมาในโลกนี้มาสร้างบุญสร้างกุศลเพราะเท่าที่เราสร้างมาแล้วแต่ก่อนนั้นมันยังไม่มากยังไม่เต็ม เพราะว่าสร้างบุญกุศลยังไม่เต็มนั่นแหละถึงจ้องได้มาเกิดในโลกนี้อีกแต่ก็ยังดีบุญกุศลยังส่งให้เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็ให้คิดถึงตัวเองอย่างนี้ถ้าหากว่าตนมีบาปติดตัวมาแล้วตนจะไม่ได้ไม่เกิดเป็นมนุษย์นี่เลยจะไปเกิดเป็นอย่างอื่นไปเป็นอย่างนั้นทีนี้เมื่อเมื่อบุญกุศล นำมาเกิดเป็นมนุษย์ขึ้นมามีอวัยวะร่างกายครบถ้วนอย่างนี้แล้วเอา้าบางคนสบะลืมตัวไปไม่ได้สำรวมจิตใจตัวเองไม่ได้คบหาสมาคมกับนักปราชญ์บัณฑิตไปคบคนพานเป็นมิตรเป็นสหายคนพานเขาก็ชักชวนให้ทำแต่กรรมอันชั่วไม่ได้ชักชวนให้ทำกุศลคุณงามความดี ชีวิตของผู้นั้นก็เลยอับเฉาลงเหมือนพระจันทร์ข้างแรมนี่เป็นอย่างนั้นเด้ชีวิตของคนเรานี่นะไม่ใช่ว่าเราเกิดมาคนเดียวอยู่คนเดียวอ่ะเราเกิดมาอยู่ในที่แวดล้อมของคนหมู่มากมีทั้งคนดีมีทั้งคนชั่วถ้าผู้มีปัญญาแล้วก็จะต้องเลือกคบหาสมาคมแต่คนดีคนใดชั่วเราอ่านดูแล้วพิจารณาดูแล้วคนที่เป็นคนชั่วจริง ก็เว้นไม่คบหาสมาคมถ้าทำได้อย่างนี้มันชีวิตของตนก็ยอมเจริญรุ่งเรืองขึ้นแน่นอนเพราะว่าธรรมดาคนดีนี่เขาจะไม่ชักชวนไปทำความชั่วเลยมีแต่ชักชวนทำความดีเท่านั้นเลย <c oughs> ชักชวนให้กราบให้ไหว้ให้ออนน้อมต่อวุธิบุคคล ผู้ใดเป็นผู้มีคุณวุฒิอันเจริญรุ่งเรืองเช่นมารดาบิดดาครูบาอาจารย์พระราชามหากษัตริย์หรือเจ้านายผู้มีคุณต่อประชาราษฎรหมุนนี้นะก็ต้องแสดงความเคารพนมน้อมต่อทีนี้เรื่องศาสนาแล้วเราก็ต้องเคารพต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธ,เ,ธเจ้าเสด็จดับขันปริณิพานไปแล้วนักปราชญ์ทั้งหลายท่านก็ออกแบบหล่อรูปเหมือนของพระพุทธเจ้าไว้ให้พุทธศาสนิกชนได้เคารพรบน้อมกราบไหว้สักการบ,บูชาแทนองค์พระพุทธเจ้าจริงอย่างนี้บางคนก็ว่าไปไหว้ทองเหลืองทองแดง มีประโยชน์อะไรเนี่ยบางพวกก็มีความเห็นไปนี่ก็มีทุกวันนี้นะเท่าที่ได้ยินได้ฟังมา,าสำนักปฏิบัติธรรมบางแห่งห้ามไม่ให้มีวัตถุปูชนียะต่างๆเหล่านี้เลยไม่ให้มีไม่มีการกราบการไหว้อะไรโดยถือเอาย่อๆว่า ความสำคัญของชีวิตอยู่ที่จิตดวงเดียวเมื่อทำจิตได้แล้วดีหมดไม่จำเป็นต้องไปกราบไปไหว้ใครเลยนี่อย่างนี้ก็มีเพราะว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมประสงค์ก็อยู่ที่ใจนี่หมดแล้วไม่ได้อยู่ที่อื่นอันนี้เป็นความเห็นต่างคนต่างเห็นแต่แล้วมันกไม่ตรงต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ตรงอย่างไรมีอะไรเป็นหลักฐานมีสังเวชนิยสถานสี่แห่งนั่นแหละเป็นหลักฐานพยานตอนที่พระองค์จวนจะปรินิพานนั้นพระอานนท์ได้กราบทูลถาม mm hmm. เมื่อพระองค์เสด็จดับขันปรินิพานไปแล้ว mm hmm. จะให้พวกข้าพระองค์นั้นได้ไปพบปะกันที่ไหนออจึงจะได้สั่งสร์กันจึงจะได้ ชื่นชมยินดีจึงจะได้กราบได้ไหว้พระเถระผู้ทรงคุณวุฒธธิแต่เมื่อพระองค์ยังสนพระชนมาชีพอยู่นี่ออกพรรษาแล้วต่างท่านต่างองค์ก็จาริกมา,ามาเฝ้าพระพุทธองค์แล้วก็ได้มาพบกันมาวิสาสะทำความคุ้นเคยซึ่งกันและกันในสำนักของพระภูมิพระภาคเก่า พระพุทธองค์ยังได้ทรงรัสว่าดูก่อนอานนนเมื่อเราจะถาคตล่วงลับดับขันเข้าสู่พระนิพพานไปแล้วสังเวชนิยสถานสี่แห่งเป็นที่พบเป็นที่สมาคมซึ่งกันและกันเป็นที่กราบที่ไหว้ที่ปรุงธรรมสังเวชสังเวชนิฐานสี่แห่งนั้นคือส,สถานที่ ประสูตรหมายความว่าสถานที่พระพุทธองค์ประสูตรแห่งหนึ่งแล้วก็สถานที่พระองค์ทรงตัดสรุนั้นอีกแห่งหนึ่งแล้วก็สถานที่พระองค์ทรงแสดงพระธรรมจักรกับประวัติตนสูตรนั้นอีกแห่งหนึ่งแล้วสถานที่พระองค์เสด็จดับขันปรินิพานนั่นเป็นแห่งที่สี่อันนี้นะ พระองค์ทรงแสดงว่าเป็นสังเวชนิยสถานเป็นสถานที่ควรสังเวชสรดใจอันนี้แหละเป็นหลักฐานพยานว่าวัตถุปูชนสถานต่างๆมูนี้นะพระศาสดาไม่ได้ทรงปฏิเสธว่าไม่ให้สาวกกราบไหว้บูชาทรงแนะนำสั่งสอนให้พุทธ ทศา,าสนิกชนทั้งหลายพาการกราบการไหว้สักการะมูชาแล้วระลึกถึงพระคุณทั้งสามนั้นก็จะเป็นบุญเป็นกุศลนำบุคคลให้พ้นทุกข์ภัยได้ตามกำลังความสามารถของตนทีนี้สังเวชนใยฐานสี่แห่งนะั้นก็อยู่ที่ประเทศอินเดียไม่ได้อยู่ในเมืองไทยอย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นนักปราชญ์ท่านจึง ออกแบบสร้างพระพุทธรูปไว้หล่อเป็นองค์เหมือนออ,องค์พระพุทธเจ้าไว้อย่างหนึ่งแล้วก็สร้างพระเจดีย์ไว้แล้วก็หากว่าผู้ที่มีได้พระบรมสารีริกธาของอุะเจ้าก็เอาไปบรรจุไว้ไม่ได้ก็สร้างพระเจดีย์แล้วก็กล่าวคำอุทิศ ถวายแด่พระพุทธเจ้าพระธรรมสงส์อย่างนี้แล้วบุคคลไปกราบไปไหว้สักการบูชารละลึกถึงพระคุณทั้งสามนั้นเป็นอารมณ์ก็ได้บุญได้กุศลได้ชื่อว่าเป็นหนทางแห่งความสุขความเจริญได้ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้า <c oughs> อันนี้แหละเรียกว่าสถานที่ควรไหว้ควรบูชา นี่เราเราก็ปฏิบัติตามที่พระภูมิภาคเจ้าทรงเน่นนำแก่พระอานนท์ในครั้งนั้นแหละ uh. เพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่เห็นว่าไม่จำเป็นต้องมีลูกพระผู้เเจ้าไหวกราบไหวบูชาอย่างนี้นัว่าขัดต่อพระโอวาทข้อนี้ uh. เป็นอย่างนั้นจึงไม่ควรถือเอาเป็นตัวอย่าง <c oughs> ทีนี้การกราบการไหว นี่ถ้าพูดถึงผลอันสูงส่งแล้วมันก็เป็นเหตุที่จะให้บุคคลผู้กราบผู้ไหว้ผู้อ่อนน้อมด้วยกายวาจาใจนั่นนะ่ะทำให้มานะทิฏฐิอันเป็นกิเลสต,ตัวสำคัญทีเดียวลดน้อยเบาบางลงไปจากกิจใจนี่ถ้าหาว่าใครคิดสั้นๆอย่างว่านั่นนะ่ะ คนผู้นั้นยอมเต็มไปด้วยทิฏฐิมานะเลยทิฏฐิมานะไม่ได้อ่อนลงเลยเป็นอย่างนั้น <c oughs> ดังนั้นอย่าไปเข้าใจว่าการกราบการไหว้นี่นะได้ผลเพียงนิดหน่อยถ้าเราพิดาให้ลึกซึ้งแล้วมันได้ผลคุ้มค่าจริงๆเนอะ,อะเหมือนอย่างแต่ครั้งพทธเจ้าเสด็จไปสู่สวนตานหนุ่มที่ของพระเจ้าพิมิสารนั่นเลย เมื่อคนในกรุงก็จะขึ้นไปเฝ้านั้นเขาไม่เคารพไม่กราบไหว้พระองค์ก็ไม่แสดงธรรมอ่อย่างนี้เพราะเขายังถือทิฏฐิมามาหนะ้าแข็งกะระด้างอยู่ต่อเมื่อพระองค์ทรงใช้อุบายต่างๆให้คนเหล่านั้นเขารู้ว่าพราะองค์เป็นผู้ประเสริฐจริงเขากราบเขาไหว้เขาเคารพนับถือละ่ะต่อจากนั้นพระองค์เจ้าจึงได้ทรงแสดงธรรมคืออนุบุพิกถา มีทานศีลแล้วก็แสดงถึงผลแห่งทานศีลนั้นพาไปเกิดสวรรค์อย่างนี้แหละแล้วต่อจากนั้นก็ทรงแสดงโทษของกามหรือว,ว่าแสดงทําให้สูงขึ้นไปโดยลำดับแล้วก็ต่อจากนั้นก็แสดงถึงอานิสง์ที่บุคคลถอนตนออกจากกรมว่าจะเป็นผู้บรรลุถ,ถึงซึ่งวิมุตต์หลุดพ้นจากกิเลสต,ตัณหา คนทุกภายในสงสารไปได้นี่แหละที่พระศาสดาทรงแสดงอนุบุพิกถาโปรดพระเจ้าพิมพิสารและบริษัทบริวารครั้งนั้นก็โดยที่คนเหล่านั้นได้เคารพนับถือพระองค์แต่ถ้าคนเหล่านั้นไม่ยอมกราบไม่ยอมไหว้พระองค์ก็จะไม่แสดงธรรมเลยนี่เราคิดดูพราะขืนแสดงไปมัน คนเหล่านั้นก็ไม่สามารถจะรู้ทำได้เพราะจิตใจมันแข็งกระด้างอันนี้นะพนเพราะฉะนั้นยังว่าความเคารพนอบน้อมนี่นะมันจึงคล้ายๆกันกับว่าเป็นบทบาทเบื้องต้นของพระพุทธศาสนาเลยทีเดียวถ้าจะว่าไปแล้วนะเดียวว่าพระพุทธศาสนานี่ทรงนิยมความเคารพนอบน้อม ซึ่งกันและกันอันนี้จะเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญได้เหมือนอย่างในมงคลสูตรนั่นแหละเป็นอย่างนั้น <c oughs> ดังนั้นแหละพูดถึงความเคารพนี่นะทุกคนก็ให้พึ่งเข้าใจให้มันลึกซึ้งเข้าไปไม่ใช่แต่เพียงแค่กราบไหว้สักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูกเทียนเท่านี้นะ ไอ้คำว่าความเคารพนี่นะได้แก่การที่เราเคารพต่อธรรมต่อวินยัยไม่ล่วงเช่นพระวินัยอย่างเนี้ยเราไม่ล่วงเกินอย่างนี้นะเมื่อศึกษารู้แล้วว่าเรื่องนี้พระองค์เจ้าทรงห้ามอย่างเนี้ยเราก็ไม่ทำไม่พูดอย่างนี้แหละจึงเรียกว,ว่าเคารพต่อพระวินยัยทีนี้ถ้าหาว่าได้พลั้งเผลอทำลงไปก็สารบ ภาพผิดต่อภิกษุรูปใดรูปหนึ่งแล้วปฏิญ,ญาณว่าจากสํารวมระวังต่อไปที่ท่านเรียกว่าสแสดงอาบัตอน,นี้เคารพต่อธรรมบะนี่เคารพต่อธรรมก็เคารพต่อความภาคเพียรพยายามนั่นแหละไม่นั่งนั่งนอนๆอน,น,อ,นอยู่เฉยเฉยเรียกว่าเป็นผู้มีสติปลุกตนให้ตื่นอยู่เสมอให้ทำความเพียรสํารวม ระวังจิตใจของตนอย่าให้มันออกนอกลู่นอกทางอย่าให้มันฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ที่น่ารักน่าชังต่างๆพยายามประคองจิตใจของตนให้ตั้งมั่นอยู่ภายในตั้งมั่นต่อบุญต่อคุณตั้งมั่นต่อความรู้ความเห็นจริงแจ้งอะไรตนได้ฝึกวนอารมณ์จิตใจให้เกิดความรู้ความเห็น ตามเป็นจริงในสังขารน,นามรูปอย่างไรเราก็พยายามรักษาความรู้ความเห็นอันนั้นไว้ไม่ประมาทไม่ปล่อยให้ความรู้ความเห็นอันนั้นมันลบเลือนไปนี่เรียกว่าเคารพต่อพระธรรมนะให้พากันเข้าใจการกราบการไหว้นั้นมันเป็นบทบาทเบื้องต้นในลำดับต่อไปก็อย่างว่านี่แหละเราก็ฝึกตนไปฝึกไปเรื่อย เมื่อฝึกเข้าไม่ท้อไม่ถอยจิตใจมันก็อ่อนลงเรียกว่ากิเลสมันก็อ่อนลงอ่ามันเป็นอย่างนั้นพอเราฝึกไม่ถอยนี่เราห้ามจิตบ่อยๆไม่ให้จิตมันฟุ้งเฟ้อเหอ่อเหิมไปตามอารมณ์ที่น่ารักน่าชังอย่างที่ว่านั่นแหละเราควบคุมจิตให้เป็นปกติอยู่เมื่อจิตเป็นปกติอยู่แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาเห็น ความเกิดความดับแห่งสังขารทั้งหลายทั้งที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครองมูนี้เราต้องวิจัยวิจารณ์ดูให้รู้แจ้งไปหมดเลยอะ่ะอย่าพากันนิ่งนอนใจอยู่เฉยๆเพราะว่าจิตใจมันก็หลงสังขารเหล่านี้แหละไม่ใช่อย่างอื่นนะสังขารที่มีวิญญาณครองก็ได้แก่คนได้แก่สัตว์เดรัจฉานที่เกิดร่วมโลกกันอยู่เนี่ย สังขารที่ไม่มีใจครองก็ได้แก่ <c oughs> ต้นไม้ใบหญ้าหินกรวดทรายอะไรต่ออะไรหมุนนี่นะวัตถุสิ่งของ,งต่างๆผ้านุ่งผ้าหม่มเครื่องใช้ไม่สอยต่างๆหมุนนี่นะเครื่องอํานวยความสะดวกให้อันอยู่รอบตัวหมุนนี่นะนี่ก็จัดว่าเป็นสังขารเหมือนกันนะอย่าไปลืมนะต้องอย่าไปสำคัญวปาของเราของเขา ความจริงนะเป็นของที่ปรุงแต่งขึ้นจากาธาตุดินาธาตุน้ำาธาตุไฟาธาตุลมนั่นเองเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้นะอย่างนั้นเราต้องพิจารณาให้มันรู้แจ้งให้รู้เท่าว่าไม่ใช่ของเราเพียงแต่เพียงว่าเราอาศัยสังขารเหล่านี้อยู่เท่านั้นเองแหละเราอาศัยสังขารเหล่านี้ประกอบกุศลคุณงามความดีถ้าหากว่าเราไม่ได้อาศัยสังขารดังกล่าวมานี่ เราก็จะไม่มีโอกาสได้ประกอบบุญกุศลทำฝึกขนอบรมจิตใจของตนให้รู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศไว้เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าก็ดีพระสาวกทั้งหลายก็ดีพระองค์ท่านก็อาศัยขันหานี่เองแหละอาศัยขันหานี้แหละประกอบความเพียร บำเพญ็ญศีลให้บริสุทธิ์บำเพ็ญสมาธิให้เกิดขึ้นเจริญปัญญาให้เกิดมีขึ้นก็เพราะเพราะอาศัยขันหานี่แหละถ้าไปอาศัยขันอื่นแล้วจกไม่สามารถบำเพญ็ญศีลสมาธิปัญญานี่ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปได้เลยอลองคิดดูขันหานี่ยถ้าหากว่าเรารู้เท่าเรา เราใช้เป็นมันก็มีคุณอย่างมหันทีเดียวนะถ้าว่าใช้ไม่เป็นแล้วมันก็มีโทษอันนั้นเหมือนกันน่ะอ่าเป็นอย่างนั้นไปใช้มันไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นใช้มันไปผูกพันอยู่ในกิเลตัณหาอันหยาบช้าลามกต่างๆหมดนั้นนะมันก็มีแต่โทษทับถมเข้าไปเนี่ยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการที่บุคคลมาเลือกใช้ ขันห้านี้ให้เป็นไปตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาผู้เป็นเครือขัดคของเรือนก็ใช้ขันหานี้ทำม,มาหาเรื่องชีพโดยชอบด้วยศีลด้วยธรรมด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอนให้ทำม,มาหาเรื่องชีพโดยทางสุจริตอย่างไรผู้ครองเรือนทั้งหลายก็ต้อง ทำมาหาเลี้ยงชีพโดยทางสุจริตอย่างนั้นทางใดเป็นทางทุจริตทางที่เป็นบาปเป็นโทษแล้วก็เว้นไม่ทำแม้จะได้มากก็ไม่เอานี่จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้เคารพต่อพระธรรมเคารพต่อพระพุทธเจ้าโดยแท้จริงถ้าเป็นนักบวชอย่างนี้ก็ต้องพยายามบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาให้เจริญงอกงามขึ้นใน จิตสันดานของตนแล้วพยายามทำข้อวัดปฏิบัติอันใดซึ่งเป็นหน้าที่ของภิกษุสามเณรจะพึ่งกระทำบำเพ็ญพยายามกระทำบำเพ็ญไปให้เต็มความสามารถไม่เห็นแก่ความยากลำบากเน็ดเหนื่อยไม่เกียจคร้านตั้งความหมั่นควาขย,ยันลงในใจให้เต็มที่อย่างนี้เราจึงเรียกว่าเป็นผู้รักตน ไม่รักกิเลสตัณหาอันมันเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้